สวัสดีครับเปโรนนะครับ วันนี้ผมมา เยี่ยม หลุมศพหรือเยี่ยมบรรพบุรุษนะครับ ก็ที่ของญี่ปุ่นก็จะเป็น ไหว้บรรพบุรุษก็คือเดือนละครั้ง ส่วนใหญ่เป็นสิ้นเดือนหรือว่าต้นเดือนนะครับ หรือว่า วันที่เสียชีวิตนะครับ สมมติ บรรพบุรุษเสียชีวิตวันที่ 20 ก็จะมาวันที่ 20 ทุกเดือน หรือว่าเป็นสิ้นเดือนหรือว่าต้นเดือนก็ได้นะครับ ก็คือมาไหว้ บรรพบุรุษกันนะครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างในนะครับ เวลามาที่หลุมศพนะครับ ก็จะมีเป็นกะละมังหรือว่าถังน้ำเตรียมให้นะครับ แล้วก็ มีกกน้ำแล้วก็เติมน้ำที่นี่ก่อน ถังน้ำแล้วก็ ใส่น้ำที่นี่ก่อน แล้วก็จะมีตักน้ำก็ส่วนใหญ่เป็นเตรียมให้นะครับ แล้วอันนี้กับอันนี้เอาไปด้วย นะชุดนี้ก็คือเป็นสับกันนะครับ เดี๋ยวเป็นที่ตักน้ำกับเป็นถังน้ำเอาไปด้วย ล้างหลุมศพล้างหินทำความสะอาดให้ นะครับ แล้วก็จุดธูปนะครับ ตั้งดอกไม้หน้าหลุมศพ แล้วก็ เติมน้ำให้เวลาเป็นบรรพบุรุษหรือว่าเป็นคนที่เสียชีวิตมันหิวน้ำก็เลยต้องเติมน้ำให้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ก้มหัวและไหว้นะครับ